สวัสดีครับ พี่ป้อมนะครับ วันนี้พี่ป้อมมากับแป้ง RAN Original Plus ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ ตัวนี้นะครับแน่นอนเป็นตัวที่พี่ป้อมแบบ Creative Director ให้กับทางรันตัวนี้เลยนะครับ แม้กระทั่งสีแป้งนี่พี่ป้อมก็ไปแบบสับสับบดบดผสมนู่นนี่นั่นจนออกมาเป็นสีแป้งจนกว่าที่พี่ป้อมจะถูกใจเลยนะครับสำหรับน้องออมนะครับพี่ป้อมก็เลือกแป้ง RAN Original Plus นะครับเบอร์ สองจุดศูนย์ นะครับสี Sand ซึ่งเป็นสีที่แบบพี่ป้อมกล้าท้าเลยว่าสาวๆไทยส่วนใหญ่เนี่ยสามารถใช้สีนี้ได้เกือบทุกทุกคนเลยอ่าก่อนอื่นนะครับ เริ่มใช้บริเวณใต้ตาก่อนใช้ประมาณนี้ปุ๊บกึ่ง tap นะครับกึ่งปาด แป้งตัวนี้เนี่ยสามารถใช้ได้เลยโดยที่แบบว่าถ้าสมมุติเรารีบเร่งเนี่ยแทบจะไม่ต้องใช้ตัวบำรุงผิวเลยตัวนี้นะครับ เพราะว่า ตัวบำรุงผิวทุกตัวที่สำคัญสำคัญเนี่ยพี่ป้อมใส่ลงไปในเนื้อแป้งนี้หมดเรียบร้อยแล้วนะครับ คุมมัน กันเหงื่อติดแน่นทนนานนะครับ ตัวนี้นะครับจะสังเกตว่าไอตัว พี วี เอ ที่พี่ป้อมใส่เนี่ยตัวเนี้ยมันจะกระจายแสงโดยที่มันจะกระจายแสงแล้วก็ช่วยลดเลือนพวกริ้วรอยหรือปัญหาต่างๆทำให้เราเนี่ยมองไม่เห็นด้วยด้วยตาเปล่านะครับตัวนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่จำเป็นว่าต้องใช้แป้งหนาเลยนะครับผิวเราก็จะสว่างกระจ่างใสแล้วก็ดูดีขึ้นโดยทันทีแค่ตบก็สวย สำหรับผู้ที่เป็นรอยแผลเป็นจากสิวนะครับ ก็จะเป็นเม็ดจุดดำๆเป็นจุดๆแค่เฉพาะจุดแค่นี้นะครับ เราใช้แป้ง RAN Original Plus นะครับ เกลี่ยบางๆทั่วใบหน้านะครับ จากนั้นเราใช้พัฟฟองน้ำนะครับ แล้วก็แต้มให้มีปริมาณเนื้อแป้ง RAN Original Plus ตัวนี้ที่ติดอยู่ในฟองน้ำเนี่ยให้มีปริมาณพอสมควรนะครับ แล้วก็แตะลงไปเบาๆบนบริเวณที่มีจุดดำนะครับ แล้วค่อยใช้วิธีการ tap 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 อย่างนี้นะครับ สามารถปกปิดได้ภายในแค่การแตะเนื้อแป้งแค่ครั้งเดียว ตัวนี้นะครับ โดยที่ เนื้อแป้งเขาเนี่ยจะติดแน่นทนนานยาวนานตลอดวันโดยที่ไม่ต้องพึ่ง primer เลย เป็นยังไงบ้างครับน้องออม
รู้สึกเบาแล้วก็ธรรมชาติเพิ่มความมั่นใจให้มากๆเลยค่ะ
สวยมากครับสำหรับวันนี้พี่ป้อมและน้องออมก็ต้องขอตัวไปก่อนนะครับสำหรับใครที่ต้องการทราบข่าวสารก่อนใครเลยนะครับ อย่าลืมกด See First นะครับ ไปแล้วนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ
รัน Original Plus แค่ตบก็สวยเลย